สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมพามาบุกบ้านเพื่อนผมนะครับ เห็นว่ามีของน่าสนใจเยอะก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ นี่ครับหน้าตั้งแต่หน้าบ้านกันเลยนะครับมะเขือยักษ์ภูพานนะครับ นึกว่ามะพร้าวอะไรทีเดียวนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับ แต่ว่าจัดเต็มมากนะครับ มีทั้งพันธุ์พืชนะครับ ที่หลากหลายนะครับ เป็นป่ากันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งมีทั้งของที่กินได้แล้วก็เป็น ไม้ตกแต่งนะครับ นี่ครับหน้าบ้านก็จะมีเนี่ยมะเขือยาวนะครับ รั้วก็เป็นต้นไม้นะครับ ไม่ได้เป็นกำแพงเป็นรั้วธรรมชาติครับ สวยงามครับ ก็จะมีทั้งไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ผักเป็ดก็มีนะครับ หลังจากไปเป็นเชฟอยู่นะครับ อเมริกานะครับ หลายปีมากนะครับ กลับมาบ้านแล้วก็ รักที่จะทำเกษตรนะครับ ก็ อันนี้เป็นที่บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่บ้านกันก่อนนะครับ เนี่ยก็จะมีพันธุ์พืชหลากหลายนะครับ เนี่ยมีสปริงเกอร์ด้วย มีจุลินทรีย์เยอะเลยครับ ที่บ้านนี้นะครับ มีทั้งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักขี้ค้างคาว น้ำพ่อ น้ำแม่ สารพัดเลยครับ จุลินทรีย์จาวปลวกเยอะมากนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับหนวดฤาษีเป็นไม้ ป่านะครับ ก็ปลูกไว้ มีอยู่ สามสี่ ต้นครึ้มเลยทีเดียวครับ บ้านร่มรื่นมากครับ น่าอยู่เลยทีเดียวครับ อันนี้เป็น ต้นไม้รอบบ้านนะครับ เห็นไหมครับ จะมีหลากหลายมากครับ ชะอมนะครับ แล้วก็มี พันธุ์พืชเยอะมากนะครับ ที่ผมไม่รู้จักนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแสดงตัวไม่อยากอยู่หน้ากล้องนะครับ ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์เจ้าของบ้านไป ก็เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆเฉยๆแล้วกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไม้เนี่ยครับแบบนี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้จักเท่าไหร่นักแต่ว่าก็จะพาเพื่อนๆชม เป็นไม้ประดับนะครับตกแต่ง แล้วก็จะผสมไปด้วย การ ชำการตอนนะครับ เนี่ยครับมีทั้งมอน มะนาวแล้วก็อะไรหลากหลายครับที่พักอยู่ในกระถางที่ เตรียมไปปลูกที่สวนนะครับ ส่วนชั้นบนนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้นะครับ เยอะมาก นะครับ ยาวไปถึงหลังบ้านกันเลยทีเดียว กล้วยไม้ก็หลากหลายสายพันธุ์เช่นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จักอีกเหมือนเดิมครับเพราะว่าไม่ได้สันทัดเรื่องกล้วยไม้นะครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งอาจจะ ขอร้องนะฮะเพื่อน เจ้าของเนี่ยครับให้มาอธิบายเพราะว่าเขามีพันธุ์กล้วยไม้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับมีดอกสวยๆหลากหลายผมมาเนี่ยหลายรอบเลยครับเห็นดอกสวยเนี่ยเยอะแต่ว่าช่วงที่มาถ่ายวันนี้ดอกมีมีไม่มากนะครับไม่ได้ออกเยอะ ก็ถ้าเดือนไหนที่ออกเยอะๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ ได้ชมกันนะครับ สวยมากครับ เห็นไหมครับเยอะมาก ดอกนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ขนุนนะครับหลังบ้าน อร่อยมากนะครับเพราะว่าได้ชิมไปแล้ว มอนนะครับ มีทั้งมอนมะนาวมะกรูด ใบเตย กะเพรามะละกอนะครับสารพัดครับเยอะ ค่อนข้างดกเลยทีเดียว นี่ครับชะพู ก็ค่อนข้างเยอะ ผักชายาก็มีนะครับ มะละกอก็ดกด้วย อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ อันนี้ผมชอบนะครับเพราะว่า ช่วยลด ขยะแล้วก็ทำให้เศษอาหารที่เราใช้ในครัวเรือนเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับและเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ไม้ประดับนะครับ แต่ก็จะมีไม้ผลแล้วก็มีกล้วยนะครับแทรกๆอยู่ข้างๆด้วย ตรงนี้ก็เป็นเชอร์รี่นะครับ ที่ตอนมาจากสวนนะครับ หลายต้นเลยทีเดียวนะครับกำลังชำอยู่ นะครับ เพื่อนคนนี้มีของดีเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือเขามีเวลาเนี่ยครับ ไม่ใช่ผม เขามีเวลาเนี่ยผมจะขอเข้ามาถ่ายให้เพื่อนๆชมกันนะครับ ดินที่เห็นในกระถางนี้นะครับ ก็เป็นดินที่เขาทำเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ใน คลิปต่อไปนะครับ ว่า เขาทำดินยังไงนะครับ นอกจากนี้ยังมีการทำผักบุ้งต้นอ่อนและถั่วงอกด้วยนะครับ เป็นวิธีการทำที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ สามารถ ที่จะเอาไปทำเป็นอาชีพ ก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูสวนของเพื่อนคนนี้นะครับ ที่เขาทำดินด้วยนะครับ จะไปดูว่า เพื่อนเขาทำยังไงนะครับ แล้วก็มีรายได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ